ผมบอกจักว่าอนาคตให้อยู่ที่นี่และดึงเด็กเข้ามาเรียนสอนให้
แล้วก็พัฒนาในเรื่องของสนามเด็กเล่นห้องคอมพิวเตอร์นะคะโต๊ะนักเรียนให้กับโรงเรียนนี้ด้วยนะคะ
การทำโรงเรียนประชารัฐนะคะ ตั้งแต่สมัยนู้นเลยค่ะ
การท่านผู้นำชุมชน และก็ ท่านผอโรงเรียนบ้านตากแดด คิดถึงคนที่จะสามารถก้าวไปด้วยกันได้ นะครับ
บ๊ายบายให้กล้องหน่อยค่ะ
นับสามนะครับโบกมือให้กล้องนะครับหนึ่งสอง
กรรมณที่แห่งนี้นะครับโรงเรียนบ้านตากแดดในกิจกรรมนั่งเข้าไร่นะครับเราจะผ่านประตูนะครับเพื่อจะเปิด สู่การนั่งเข้าไร่ ครับเชิญเลยครับ
น่าจะเปียกแน่นอน
พัฒนา พัฒนาสังคมและความมั่นคงจังหวัดพังงานะครับนำโดยคุณเยาวภาพันธ์นวภานะครับซึ่งนำ
ท้องฟ้านะคะเราจะเห็นโดรนนะครับในการเก็บภาพอยู่
อ๋อนี่เข้าใจไหมไฟนี่ก็พวกว่าหมายไฟเขาความทำไรเอาปิดรูนี่นะ อ๋อ
ได้ค่ะเยี่ยมเลยค่ะ
นี่คอนเทนต์จากยาเหยียบรั้วค่ะ
ท่านหยอดช้าๆครับหยอดช้าๆครับ
อะไรครับ
นะคะ
ลองแรงก็ดีไปจนชินทุกอาทิตย์เลย
ไทยกับผมทับบุญคงงดงามอย่างเคย
เกาะยาวสวยจังเลย
สุขจริงสุขจังที่พังงา ตามประสาที่เรา
รู้ไม่รู้
ใส่รู้กันใส่รู้กันใส่รู้ ได้ดูด้วย ได้รู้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  เออได้เอาเอา ทางนี้มั่งทางนี้มั่ง เอาหน่อย เอาเอา ลูกมาแล้ว เรียกลูกพี่ค่ะ หาน้ำติดเท
มันต้องเป็นพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด เสื้อชมพูอ่ะ